กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกท่านนะครับ แล้วก็อยู่กับผมจ่างูคนเดิมคนดีนะฮะ แล้วซึ่งที่คุณกำลังรับชมอยู่ตอนนี้ก็คือ Akinator ครับผมก็คือเอ่อนางจะทายตัวละครที่เราทายนางครับผม ซึ่งเอ่อหลายคนก็น่าจะทราบกันแล้วนะฮะว่านางทำอะไรได้ งั้นภารกิจที่ผมจะมอบให้นางในวันนี้ก็คือการทายตัวละครของเกม rov เกมลูกรักของช่องเรานั่นเองนะฮะปรีโอเคมาเริ่มที่ตัวละครแรกกันเลย ผมเลือก ฉีเนี่ยต้องเป็นน้องฉีคนเดิมคนดีดังนั้น ไป challenge me let's go โอเคคำถามแรกนะครับ character เนี่ยเป็นผู้หญิงใช่ไหม ใช่ character เนี่ยมาจากอนิเมะหรือเปล่า ไม่ character เนี่ยร้องเพลงอยู่บนเวทีไหม ไม่นะ character เนี่ยอาศัยอยู่ในเอ่อ country อะไรไหม ไม่ มีตัวตนจริงไหม ไม่ มาจากเกมใช่ไหม ใช่ มาจากเกนชินเกม Genshin Impact หรือเปล่า ไม่ มาจากเกมสยองขวัญไหม ไม่ ใช้ปืน <laughs> ไม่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 นางไม่ได้ใช้ มาจาก mobile game ไหม ใช่ mobile game คือเกมมือถือครับผม มาจาก Mobile Legends หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ สู้ด้วยดาบไหม ไม่ไม่ฉี่ไม่ใช้ดาบครับผม character เนี่ยสู้ใช่ไหมอ้าว ใช่อะ pink hair มีผมสีชมพูไหม ไม่ อ่า character เนี่ยมีผมสีขาวใช่ไหม ใช่ character เนี่ยทำอาหารหรือเปล่า ไม่ character เนี่ยใช้เวทหรือเปล่า use magic no character เนี่ยใช้ธนูไหมแหมมึงจะมายอนซะแล้ว ไม่ character เนี่ยพูด เอ่อ ญี่ปุ่นหรือไหมญี่หรือ <laughs> หรือไหม หรือเปล่า ไม่ character น่กังฟู <laughs> ใช่ character เนี่ยมี speed ที่เร็วเหนือเสียงใช่ไหม ไม่นะ character เนี่ยชอบอาหารหรือเปล่า อ่าใช่ character เนี่ยใส่แว่นไหม ไม่นะคำตอบคือฉี่ <laughs> อุ้ยสุดยอดไม่รู้ไม่รู้เว้ยโอเคมาคำถามต่อไปนะฮะคำถามต่อไปผมจะทายเป็นยอนนะโอเคมาเริ่มที่คำถามแรกเป็นยูทูบเบอร์ไหม ไม่ มาจากอนิเมะหรือเปล่า ไม่ มีตัวตนจริงไหม ไม่ เออใส่หน้ากากไหม ไม่ยอนไม่ใส่นะ เป็นซูเปอร์ฮีโร่หรือเปล่า <laughs> ไม่ เป็นผู้หญิงไหม ไม่ มาจากเกมสยองขวัญไหม ไม่ เอออยู่ใต้ชุด clothes หรือเปล่า อืม ไม่รู้อะใส่รองเท้าไหม ใส่สิ มีรถไหม <laughs> ไม่ไม่ไม่ สู้ด้วยดาบหรือเปล่าไม่ ใช้ปืนไหมไม่ยอนใช้ธนูครับ คุณสามารถควบคุม character คุณได้ใช่ไหมใช่ character คุณเป็นสัตว์หรือเปล่าไม่ character เนี่ยใส่หมวกไหม <laughs> ไม่ character นี่มาจาก Mobile Legends ไหมไม่ มาจากเกมมือถือหรือเปล่าใช่ มาจาก Genshin Impact ไหมไม่ Brawl Stars ไม่ Black Hair ผมดำไม่ Have a nose ใช่สิมีมีจมูกสิผมสีขาวหรือเปล่าไม่ มาจากเกม Clash Royale ไหมไม่ใช่อ่า <laughs> character คุณใช้ธนูหรือเปล่าใช่ character คุณมีส่วนเกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์ใช่ไหม <laughs> ใช่ <laughs> ยัน <laughs> แม่งรู้เว้ย แม่งรู้เว้ย ฮายาเตะแล้วกันใช่ฮายาเตะฮายาเตะโอเค เป็นยูฮายาเตะเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ไหมไม่ <laughs> เป็นสัตว์หรือเปล่าไม่มีตัวตนจริงไหมไม่ ใส่หน้ากากใช่ไหมใช่ มาจากเกม Five Nights at Freddy's หรือเปล่าไม่มีเอ่อสีแดงด้วยใช่ไหม อันนี้ไม่รู้อ่ะจำไม่ค่อยได้เว้ย อยู่ในมาเวลหรือเปล่าไม่ <laughs> ไม่ From Horror Game ไหมไม่ เป็น female ใช่ไหม female ก็คือผู้หญิงนะครับไม่ใช่ครับ ใช้ปืนไหมไม่ <laughs> ฮายาเตะไม่ใช่ปืน มาจาก mobile game หรือเปล่าใช่ มาจากเอ่อ Mobile Legends ไหมไม่ Genshin Impact ล่ะไม่มีผมไหมมีมีมีฮายาเตะมีผม ผมสีขาวไหม ฮายาเตะผมขาวหรือเปล่าวะ น่าจะ don't know น่าจะใช่มั้ง อ่า character คุณเป็นนินจาใช่ไหม <laughs> ใช่ อ่ะมีมีผมยาวด้วยใช่ไหมเอาใช่ สู้ด้วยดาบหรือเปล่าไม่ character คุณเนี่ย ใส่หน้ากากแดงอยู่ใช่ไหม <laughs> ฮายาเตะ <laughs> ไอ้นางรู้ว่าคำถามต่อไปผมตัวสุดท้ายเนี่ยผมจะเอาเป็นเอ่อ แวนค่อนข้างที่จะง่ายไปเนาะแวนมันง่ายไปงั้นผมเอาเป็นมาลอดไม่อ่ะของจริงเป็น female ไหมไม่ ใส่หมวกก็เปล่าไม่ <laughs> มาจาก horror game ไหมไม่ ต่อสู้ด้วยดาบไหมไม่ เป็นสัตว์หรือเปล่าไม่ไม่ไม่ใช่สัตว์ครับ ใช้ปืนไหมมามาลอดไม่ใช่ปืนมาลอดไม่ใช่ปืนมาจากเกมใช่ไหมใช่ มีผมไหมไม่มี สวมเสื้อโค้ทไหมไม่สวม ยืนด้วยสองขาใช่ไหมใช่แหละ character คุณเนี่ยเลวใช่ไหมใช่มันเลว มาจาก Minecraft ป่ะ <laughs> ไม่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  character คุณใหญ่ใช่ไหมอะไรใหญ่อะใช่ใช่ใหญ่ใหญ่ black ไหมไม่ไม่ดำไม่ดำ มาจาก horror game ไหมไม่ใช่ครับ มีหางไหมไม่มี คุณสามารถควบคุมเอ่อ character คุณได้ใช่ไหมอ้าวใช่ มาจาก League of Legends หรือเปล่า ไม่ มาจากโม Mobile Legends ไหม ไม่ มาจาก mobile game ใช่ไหม เกมมือถือใช่ไหม ใช่ อ่ะ Brawl Stars ไม่มี Clash Royale no สวมหน้ากากไหม ไม่สวม มีหูไหม Don't know ไม่รู้ อาศัยอยู่ในป่าใช่ไหม ไม่ with a mask ไม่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  character คุณเป็นหุ่นยนต์ไหม ไม่ไม่ใช่ character คุณแดงใช่ไหมอ่าเรียบร้อย <laughs> ใช่ เป็น last boss ในเกมหรือเปล่าอ้าวไม่ใช่นะเป็นไป into space ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในอวกาศนะ เบลมอดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เบลมอดเบลมอดคืออะไรวะ อ่ะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับไฟใช่ไหมอ่ะใช่ มาจากโปเกมอนหรือเปล่าอ่ะไม่ มี shape weapon อ่ะใช่ใช่ใช่ จาก พี ซี เกมไม่ใช่ไม่ใช่ มีสองอาวุธใช่ไหมไม่ไม่ไม่มีอาวุธเดียว มีปีกใช่ไหมอ่ะใช่ มาหลอด <laughs> วู้เก่งเว้ย โอเคครับผมคลิปนี้ก็น่าจะจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูในการทำคลิปต่อๆไปเลยครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ รักทุกคนครับผม